วันนี้น้องพามาดูรถผ่อนประมาณ สี่พัน ห้าพัน นะ บอกเลยว่ามีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันนะ แต่ละคันนะผมออปชั่นจัดเต็มนะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหาอยู่นะผมช่วงนี้นะฝนตกบ่อยแดดออกบ่อยนะ อยากได้รถผ่อนประมาณสัก สี่พัน ห้าพัน อยู่นะผมน้องแนะนำดูคลิปนี้ให้จบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์นะ วันนี้เรามาอยู่กันที่สาขาสองนะครับเสรีไทยซอยเก้าสิบห้าแขวงมีนบุรีกรุงเทพมหานคร บริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถสวยๆเลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน มีทั้งรถเก๋ง รถตู้ รถกระบะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆ รถเกรด เอ น้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับ วันนี้น้องพามาดูรถที่สาขาสองนะ มีให้เลือกในสต็อกมากกว่า ห้าร้อย คันนะผม และผ่อนเริ่มต้นประมาณ สี่พัน นะ พี่ๆท่านใดกำลังตามหาอยู่นะผมช่วงนี้ฝนตกบ่อยแดดออกบ่อยนะ อยากได้รถผ่อนประมาณสัก สี่พัน ห้าพัน อยู่นะผมขอเงินเดือนประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน สามารถออกรถคนเดียวจบเลยนะผมน้องพามาดูเลยกับเจ้า Vios นะครับผมคันนี้เป็นตัว เอ็น ที นะเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบฮาโลเจน เป็นล้อกระทะนะผมขอบ สิบห้า นิ้วเหลี่ยมสันตัวคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้ม กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้านะครับผมคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นะ เป็นรถปี ยี่สิบ นะครับผม หรือว่าอยากได้ Mazda สองนะ น้องก็มีนะ คันนี้ได้มาเป็นสีขาวมุกด้วย ด้านในออปชั่นจัดเต็มนะครับผม คันนี้เป็น Mazda สอง หนึ่ง อ่า ซีดานนะผม คันนี้ สี่แสนเก้าพัน บาทนะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะผม เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์แค่ ห้าหมื่น นะผม แล้วมาเป็นล้อแม็กนะผมขอบ สิบห้า นิ้วนะ ไฟคู่หน้าเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะผม นี่กระจังหน้าได้เป็นสีดำตัดกับโครเมียมแบบนี้เลยบอกเลยสวยๆแบบนี้เลยนะผม หรือว่าเป็นรถยอดนิยมนะกับเจ้า Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะ คันนี้นะผมเปิดราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า Altis นะผมเราได้เป็นรถหน่วยงานนะ เข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โล รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะ ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะผม ไฟ daytime มีมาให้เรียบร้อยเลย เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้ม คันนี้ด้านในเป็นอ่าเป็นเบาะสีเบจนะครับผม รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะ หรือว่าอยากได้เป็น เอ ที น้องก็มีนะผม คันนี้นะไมล์แค่ หกหมื่น นะ เป็นรถเป็น หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะผม ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบ Full แอล อี ดี มันเรียบร้อยเลยนะ กระจังหน้าได้มาเป็นโครเมียมนะครับผมแบบนี้สวยๆเลยนะ คันนี้ไมล์แค่ หกหมื่น นะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะผม รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะถ้าว่าเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะครับผม ด้านมากระยางปี ยี่สิบสาม แล้วก็ได้มาเป็นดิสหน้าคู่ ด้านหลังแบบดำนะ แล้วก็นี่นะ กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้า คิ้วกันศาสตร์จัดมาให้เรียบร้อยเลย มือเปิดของเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะ หรือว่าอยากได้เป็นยาริสห้าประตูนะ น้องมีให้เลือกมากกว่า สามสิบ คันนะผมบอกเลยทั้งสีขาว สีดำ สีเทา สี อ่าบอลเงินน้องมีหมดเลยนะผมนี่ พามาดูครับผมบอกเลยว่าแต่ละคันนะสวยๆออปชั่นจัดเต็มนะครับผมผ่อนอยู่ประมาณอ่าถ้าเป็นยาริสนะพี่น้องมีผ่อนอยู่ประมาณสักสี่พันสี่ สี่พันห้าก็มีแล้วนะครับผมมีตั้งแต่ปีสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เลยสำหรับเจ้าคันนี้นะคันนี้เป็นปียี่สิบสี่นะเลขไมล์แค่หมื่นสองนะผมกับเจ้า New Yaris หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทแต่รถปียี่สิบสี่ไมล์แค่หมื่นสองก็ กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้านะไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime มาให้กระจังหน้าของเขาได้มาเป็นสีดำนะครับผมลายรังผึ้งสวยๆแบบนี้เลยนะคันนี้ได้เป็นรถปียี่สิบสี่แล้วไมล์แค่หมื่นสองนะไมล์โคตรน้อยพี่คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะผม แปดพันห้าร้อย นะ หรือว่าอยากได้ยาริสคันนี้นะผมคันนี้นะออปชั่นจัดมาเต็มนะผมคันนี้แต่งล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มคันนี้ สี่แสนเก้าพัน บาทครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันหกร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อย นะนี่ล้อแม็กแต่งมาให้เรียบร้อยเลยผู้ใช้เดิมแต่งมาให้เรียบร้อยแล้วคิ้วกันศาสตร์มีมาให้นะกระจกข้างได้เป็นสีดำนะครับผมตัดกับสีตัวรถนะกระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามันเรียบร้อยเลยนะบอกเลยครับผมรถทุกคันเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะหรือว่าอยากได้กระจังหน้าแบบว่าสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่เป็นตัวใหม่เลยผมไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ไฟแดดตัดหมอกมีมาให้นะเรียบร้อยเลยนะไฟ daytime มีมาให้โลโก้ชัดเจนนะครับผมคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้เป็นรถปียี่สิบสามเลขไมล์ หมื่นเก้าพัน นะผมดู ล้อแม็กของเขานะไม่มีการเหยียบฟุตบอลฟุตบาทแล้วมากยังปียี่สิบสามแล้วก็ได้มาเป็นดิสหน้าคู่นะผมบอกเลยโคตรสวยพี่สำหรับเจ้าคันนี้นะคันนี้ได้มาเป็นสีเทาดำนะผมหรือว่าอยากได้เป็นมาสด้าสองน้องก็มีนะนี่ มาสด้าสองทรงแฮชแบ็กห้าประตูน้องก็มีนะผมนี่ คันนี้นะ ผ่อนอยู่ประมาณ ประมาณเจ็ดอ่าประมาณเจ็ดพันนะผม คันนี้สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณเจ็ดพันนะไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์กระจังหน้าได้มาเป็นสีดำตัดกับโครเมียมนะครับผม สปอยเลอร์ติดตั้งมาให้ทั้งคันนะสำหรับเจ้าคันนี้นะกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าล้อแม็กขอบสิบห้านิ้วนะดิสหน้าคู่เหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาให้ด้านในได้มาเป็นเบาะหนังนะตึงๆฟูๆเลยกุญแจ keyless เรียบร้อยเลยนะครับผมนี่ หรือว่าอยากได้เป็นยาริสสีดำน้องก็มี ไฟคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อยเลยผมเป็นแบบ Full แอล อี ดี เรียบร้อยเลยนะดูสวยๆแบบนี้เลยนะผมคันนี้นะเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะล้อแม็กขอบสิบห้านิ้วนะผมกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าคิ้วกันศาสตร์ติดมาให้คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย นะผมกับราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ไมล์แค่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะหรืออยากได้รถผ่อนประมาณสัก สี่พัน นะน้องก็มีนะผมกับเจ้ายาริส หนึ่งจุดสอง อี ตัวนี้นะผมไฟคู่หน้าเป็นแบบฮาโลเจนไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยเลยให้มาเป็นล้อกระทะนะครับผมขอบสิบห้านิ้วนะ กระจกข้างยังไม่ใช่แบบพับไฟฟ้านะด้านในคุมโทนเป็นสีดำนะได้มาเป็น เบาะหนังนะผมตึงๆฟูๆเลยไม่มีรอยฉีกคงฉีกขาดแน่นอนคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พัน นะขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ออกรถเดียวจบเลยนะผมดู รถทุกคันนะผมเรารับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะนี่แฮชแบ็กห้าประตูของเขานะผมข้อดีของเขานะบรรทุกของได้เยอะนะผมสามารถเดินทางไกลๆได้แน่นอนประหยัดน้ำมันนะครับอัตรากินน้ำมันอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรได้เลยนะผมสำหรับเจ้าแฮชแบ็กห้าประตูนะสีแดงน้องก็มีนะผมคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันสี่ร้อย บาทนะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ออกรถเดียวจบเลยนะผมขอแค่มีอาชีพชัดเจนน้องสามารถจัดไฟแนนซ์ให้ได้นะครับผมหรือว่าไม่สะดวกมาดูรถน้องมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านสนใจทักมานะผมเบอร์โทรด้านล่างเลยหรืออยากเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะเสรีไทยซอยเก้าสิบห้านะผมเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะไม่มีวันหยุดนะผมสนใจทักมาครับเอทีฟน้องก็มีนะคันนี้ไม่แค่ แปดพัน เองนะผม ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบอ่า แอล อี ดี เรียบร้อยเลยโคมไฟสวยๆใสๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะ กระจังหน้าได้มาเป็นสีดำนะผมเหลี่ยมสันตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มนะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะผมกับราคา ห้าแสนเก้าพัน บาทนะคันนี้เป็นรถปี ยี่สิบสี่ รถปีใหม่มาก แล้วก็ไมล์แค่ แปดพัน นะไมล์โคตรน้อยพี่ได้รถปีใหม่ไมล์น้อยไปใช้เลยนะผมกับ หนึ่งจุดสอง Smart นะกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะผมดิดหน้าคู่รัดยางปี ยี่สิบสี่ เลยคิ้วกันศาสตร์จัดมาให้ด้านในนะครับผมได้เป็นกุญแจ keyless หน้าจอ touch screen เบาะหนังนะผมบอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มนะสำหรับเจ้าคันนี้นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะหรือว่าอยากดีน้องบอกเลยว่า คันนี้โคตรหล่อ หล่อจริงๆกับ Mazda สองนะผมดูไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์กระจังหน้าได้เป็นสีดำตัดกับโครเมียมนะคิ้วกันศาสตร์จัดตั้นมาให้เรียบร้อยแล้วก็สเกิร์ตรอบคันนะผมล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะนี่กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าที่น้องบอกว่าคันนี้หล่อก็คือเขาเป็นทรงแบบแฮชแบ็กห้าประตูนะ ด้านหลังนะครับผมนี่สปอยเลอร์มีมาให้เรียบร้อยคือบอกว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะผมกระจกพาร์ทเดิมนะคันนะ เส้นไล่ฝ้ามีมาให้พร้อมแล้วก็ได้มาเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกสี่จุดกล้องถอยมีมาพร้อมบอกเลยว่าคันนี้แต่งมาให้ได้เป็นท่อคู่ด้วยโคตรสวย หรือว่าอยากได้เป็นอัลติสอัลติสน้องมีให้เลือกมากกว่าห้าสิบคันนะผมมีตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด อี หนึ่งจุดหก จี อ่าแล้วก็ตัวธรรมดาตัวไฮบริดคือน้องมีหมดเลยครับผมราคาเริ่มต้นที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน หกพันสองร้อย หกพันสามร้อย นะสนใจอยากเป็นเจ้าของทักมาหาน้องได้นะผม ขอคนซื้อเงินเดือนประมาณ หมื่นสอง หมื่นสาม สามารถออกรถเดียวจบเลยนะอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถได้นะผมน้องมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะนี่เปรียบสารตัวรถคมๆเลยนะผมไม่มีระบบรอยยิ้ม รับประกันโครงสร้างไม่มีการกลับสีกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาทุกคันนะผมได้มาเป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะ ล้อมากับยางปีใหม่เลย แล้วก็ได้กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้า คิ้วกันสาดมีมาให้ นี่น้องบอกเลยแต่ละคันน้องบอกเลยรถทุกคันนะ มีแต่รถปีใหม่ไมล์น้อยทั้งนั้นเลยนะผม หรือว่าอยากได้เป็นเอทีคันนี้ก็สวยนะ คันนี้ได้มาเป็นสีเทาดำนะผมกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้าล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะ ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยเลยนะ กระจังหน้าได้มาเป็นสีดำลายรังผึ้งนะผมโครเมียมชัดเจน ได้มาเป็นเบาะหนังนะผมสำหรับเจ้าคันนี้นะ คันนี้นะผมเป็น ยาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ต สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ สองหมื่นหกพัน ปี ยี่สิบสอง คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทออกรถให้จบไปเลย หรือว่าอยากได้เป็นสายครอบครัวน้องก็มีนะครับผม ต้องเป็นคันนี้เลยกับเจ้าเซียนต้านะผมคันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า นะ ไมล์ เจ็ดหมื่น ราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ไฟคู่หน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาให้กระจังหน้าได้เป็นสีดำตัดกับลายโครเมียมนะผมโลโก้เป็นโครเมียมชัดเจน กระจกนะผมแท้เดิมทั้งคันแน่นอนครับผม รับประกันนะครับผมไม่มีการกลับสีกรอไมล์พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะ กระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้า คิ้วกันสาดมีมาให้ประตูฝั่งนี้เป็นแบบออโต้นะครับผมล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะ บอกเลยว่าคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน ครอบครัวเล็กๆนะผมอยากได้นะ น้องแนะนำเป็นคันนี้เลยผมบอกเลยโคตรหล่อพี่ น้องมีสีขาวสีดำ สนใจนะ อยากเป็นเจ้าของทักมาหาน้องได้นะผม หรือว่านี่เอทีอีกคันนึงนะผมคันนี้ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันหกร้อย หกพันเจ็ดร้อย นะได้เป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด ไมล์ สองหมื่นสี่พัน ล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วกระจกข้างได้เป็นแบบไฟฟ้า คันนี้ได้มันเป็นสีเทาดำนะผมไฟคู่หน้าเป็นแบบฮาโลเจน กระจังหน้าได้เป็นสีดำ โลโก้โครเมียมเรียบร้อยเลย หรือว่าอยากได้เป็น Honda น้องก็มีนะผม คันนี้บอกเลยกระจังหน้าชัดเจนหน้าข้างนอนครับผมนี่โลโก้ชัดเจนแบบนี้เลยกับ เอช อาร์ วี นะครับผมคันนี้ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหมื่นหนึ่งกระจกข้างได้เป็นแบบพับไฟฟ้า มือเปิดเป็นแบบโครเมียมล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะ เป็นลายสวยๆแบบนี้เลยผมได้มาเป็นดิสหน้า นะครับผมไฟคู่หน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ R แอล อี ดี นะผมมีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยเลย ไฟตัดหมอกจัดมาให้แล้ว ข้างในคุมโทนเป็นสีดำได้มาเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังไฟฟ้าด้วย บอกเลยสวยมากนะผมหรือว่าสายกระบะน้องก็มีกระบะตัวเตี้ยตัวสูง ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท มีให้เห็นแล้ว คันนี้เปิดราคาที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ คันนี้ได้เป็นรถปลดวางจากหน่วยงานนะ เข้าศูนย์ทุก หนึ่งหมื่น โลนะผมน้องบอกเลยแต่ละคันนะ น้องมีรถให้เลือกมากมายผมนี่ หรือว่าอยากได้เป็นกระบะแคปตัวสูง น้องก็มี สีขาว สีดำ สีเทา มีหมดนะผมแคลรี่บอยน้องก็มีนะ บอกเลยรถมีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันนะผมผ่อนเริ่มต้นประมาณ สี่พัน นะ ทั้งเป็น Altis Vios Yaris คือน้องมีหมดนะครับผมสนใจนะ สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์เปิดทุกวันนะเก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะผมไม่มีวันหยุดเลยสนใจนะ ผมทักมาหาน้องได้นะ วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะผมฝากไว้พี่ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ